ครับผมก็เมื่อกี้เป็นเพลงเจ้าหญิงนะครับผม ครับ <laughs> ทุกคนว่าผมเหนื่อยไหม ผมอยากร้องไห้แล้วผมก็หนีไปเลย <laughs> หยอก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 ครับ ก็ เมื่อกี้เป็นเพลงเจ้าหญิงนะครับก็เลือกมาให้เจ้าหญิงทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ครับผม แล้วเพลงนี้เนี่ยที่เห็นมีท่อนแรปเนี่ยเป็นเพลงเป็นท่อนที่พี่วินนี่เนี่ยแต่งให้ ไม่รู้ว่าคุณวินนี่เนี่ยมาดูวันนี้หรือเปล่า มาดูไหม คนใช่ไหม หรือไม่ดูหรือว่านอนอยู่ก็ไม่รู้ แต่ผมขอบคุณพี่ชายมากนะครับพี่ชายคนนี้เป็นอ่าอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตนะครับผมก็ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างด้วยกันครับตั้งแต่ แฟนผมเป็นประธานเรียนเลยครับผมก็ขอบคุณนะครับที่แต่งแรปให้น้องโดยไม่คิดตังค์ครับ ขอบคุณ อ๋อถอดเสื้อ พี่เขาให้ผมถอดเสื้อทำไงดีทุกคน จะดีเหรอพี่ โห เอาดีถอดเสื้อดีกว่า ถอดเสื้อถอดเสื้อ เห็นไหมพี่ผมถอดไม่ได้ ผมถอดไม่ได้ ถอดได้ไหม เอาถอดได้ โอเคเอาถอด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 เสื้อถอดเสื้อ พอพอพอ โอ้โหซาวก็มิ้วจังเลย ครับเพลงต่อไปดีกว่าอ่าเพลงต่อไปเนี่ยแท่งไฟเนี่ยจะเปลี่ยนสีหรือยัง เปลี่ยนสีหรือยังนะมันยังสีชมพูอยู่เลยอะ ตายแล้วไม่รู้ว่าเพลงต่อไปเนี่ยจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยเราเล่าเรื่องโชว์ถัดไปดีกว่า โชว์นี้ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งที่ผมซ้อม อ่าเยอะพอสมควรนะครับก็อย่างที่บอกไปผมได้ไปเป็นพนักงาน จี เอ็ม ที วี คนหนึ่งแล้วเป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าไปซ้อมตั้งแต่เช้ายันเลิกดึกๆเลยครับเก้าโมงเช้าเลิกเที่ยงคืนก็มีครับ ก็ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมอยาก อยากทำให้ทุกคนได้ดูนะครับผม เขาปลดเครื่องประดับก่อน โทษทีโทษทีแอร์เยอะไปหน่อยคอนเสิร์ตครั้งนี้ <laughs> นี่นี่คนมันหล่อเนาะช่วย ก็มาแกะอย่างนั้น โอเค นี่ เบเกอร์เอ็กซ์ โอเค เรียบร้อย โอเคครับผม เดี๋ยว เงียบสักแป๊บหนึ่ง เราไปดูโชว์ต่อไปกันเลยครับ